มีเราไปส่งบ่
อืมอันนี้นะให้อ้ายเจ้า ห้าร้อยแล้วก็ให้เจ้าห้าร้อยเด้อลูกเด้อเพราะว่าแม่บ่มีเงินอ่าไปห้าร้อย
โดย โดย ขอบใจ
โดย อันลูกสาวนี่สิเอาอยู่บ่นี่ ฮะใช้บ่เป็นบ่จักอันนี้ บ่
เป็นเป็นไส้น้อยแล้ว
<laughs> บ่เป็นใช้น้อย อ๋อเต้ามันน้อยบ่อยากเอาบ่จักซะ
น้อยก็เอา
<laughs> น้อยเก้า
<laughs> อ่ะซะแล้ว โดยเป็นน้ำจิตน้ำใจของทาง ของทางพระอาจารย์เพิ่นเด้อลูกเด้อ ที่ว่าจุเจ้านี่เอ่อช่วยกัน ไป
<laughs>
ไปหยังเด้บัดนี้ ตื่นเต้นจนเว้าบ่ออก
ขอบุญขอบคุณทางพระอาจารย์เด้อที่สุดเพื่อเข้ามา ขอให้สุขภาพแข็งแรงคำเจ็บอะไรคำไข้บ่ให้มีเหตุภารกิจใดขอสำเร็จเด้อ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานตลอดปีและและตลอดไปเด้อสาธุ
โถ่พี่น้องเอ้ยฮะน้องปลาคือบ่ปะ เอ้อ น้องปลาคือบ่เว้าเลยฮะ
โดยก็ขอขอบบุญขอบคุณทางพระอาจารย์เนาะที่อันน่าให้เงินที่ลูกมาช่วยเอื้อยหมวยเพิ่นก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้เพิ่นเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน อยู่ไสก็ขอให้มีแต่คนนับถือหน้าถือตาเด้อสา
สาธุ ก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ทางช่องสาวแก้วบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็ยังอยู่หม้องเก่าหม้องเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่อ่า เฮือนน้องมวยเพิ่นเพราะว่าทางสร้างหากันแล้วเนาะ แล้วก็ สร้างเพิ่นก็มือเรียบร้อยแล้วเพิ่นยุ่มเป็นจังใดก็อ่ะทักทายน้องมวยจับมาหมวย โอ้ย
สบายดี
โดย อ่า
คือนักกิจมา
อ่า ทางสร้างใหม่เป็นอะไรยุ่มเบิ่งนะบ่
หนูเบิ่งแล้ว
คักบ่
คัก
คัก
โดย
<laughs> ต้องอ่ามันยุ่ม มันจังอะนะใส่ไว้
โดย
เพราะว่า ช่วงนั้นเดี๋ยวนี้มันก็ยังบ่ใส่แล้วเนาะหากระทั่งแล้ว
โดย
ม่อนอยู่บ่ ม่อนหรือพืช
มอน มอน
ม่อนโพดอีก <laughs> เออดีใจนำเด้อเนาะ ที่ว่าได้อ่า
โดย
นำสร้างแล้ว ได้ยินกับข่าวว่าแม่เพิ่นว่าพ่อเพิ่นไปหาเงินซื้อทางน้ำสร้างเพิ่นว่าซั่น
โดย เพิ่นโทรมาว่า
<laughs> ลูก
ถังเลยนะน้อยเพิ่นว่า <laughs> อุตส่าห์ไปหาเงิน
อืม <laughs> เพิ่นจักแล้วบ่
รู้จักแล้ว
โอ้ โทรบอกเพิ่นเลยเนาะ
โดย
อืม สักหน่อยสิเมื่อได้บัดนี้
<laughs>
<laughs> เออเพราะว่าไร่น้ำสร้างนี่เด้เนาะ
โดย
อืมบ่จักพุยก็อันว่าอั่นตักน้ำมาอั่น
ประมาณสิบสองสิบสามประมาณนี้แหละ
อืม นับคักนับแน่ดิเจ้าก็เนาะ <laughs> ใครทอไปเอาน้ำนองอัน หนองซาประตูนี่บ่
โดย
จักคนไปอ่าคนน่ะ
สองแต่เช้าผู้น้องปลาไปคนสวย
อืมน้องปลาไปซอย ยังอ่ายังใครมีน้องปลามาซอยคันน้องปลายังไปขวดทานนี่โอ้ย
<laughs>
เรียบร้อย
น้องปลาไปใช้ใช่
<laughs> บ่แม่น
น้องปลาไปใช้เดือนนี้เลย
คันน้องปลาไปขวดมันนะ
นอนแล้ว
นอนนะ
<laughs>
มานี่มึงรู้ซะ มานี่ดู
มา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 
มามึงดูมา
เจ้าเจ้าคนจักพุย นะเบิ่ง เอาบ่รางวัลนี่เหรอ
เออว่าคำอะไร
โดย อ่ะจักพุยก็เจ้าคนนะ สองพุยบ่ พุยละสิบพัน <laughs> เออพุยละสิบพัน เอาอยู่บ่ จักพุย บ่อยากได้ มาซอยเพิ่นซื่อๆบ่
โดย
อืมบ่อยากได้แต่แม่สิให้เป็นน้ำใจเด้ซะ หืม บ่เอาอีก
เฮ้อ
เอา
บ่ฮู้
<laughs> อ่าสงสัยเพิ่นมีเงินแล้วเพิ่นหากมาแต่ขวดมันใหม่
<laughs> โดย
<laughs> แม่นบ่
มีควัน
<laughs> อ่าเพิ่นมายังบ่ได้เฮิงบ่ได้เนาะเงินเพิ่นยังบ่เบิดเด้
โดย
เน้อ
เที่ยง
เว้าหยอกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เอ้าลมแท้นี่ อืม ค่ำมาแฮงลมแฮงเข้าแฮงเข้าบัดนี้เนาะ
โดย
อืมสิอาบน้ำได้อยู่บ่ เซ็น <laughs> ข้อยว่ายันเซ็นเด้อข้อยมื้อนี้เพราะว่าเผื่อมาฮอดนั่นขี่รถยันจัง
โดย มันหนาว
<laughs> ขี่รถแฮงหนาว อือ คือว่าเจาะน้ำก็ได้เรียบร้อย เสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มื้อนี้ก็มี อ่ารางวัลมาให้ทั้งสอง สาวสามทั้งอ่าอ้ายไปทางใดอ้ายน่ะ
เจ้าคนไปแม่นเพิ่นเทิงบ่
อืม มื้อนี้ก็ทางพระอาจารย์เพิ่นว่า ให้รางวัลทางน้องหมวยแล้วก็น้องปลาแล้วก็พี่ชายของน้องหมวยนำเด้อเพิ่นว่าเนาะ
โดย
อ่าที่ว่าสุดช่วยกันตักน้ำ แต่ว่าน้องปลาเพิ่นว่าบ่เอาเพิ่นว่า แม่นบ่ <laughs> เอ้ยเว้าหยอกให้คือเก่าลูกเอ้ยเนาะ อ่ะ ให้รางวัล แต่อย่าฮู้ว่าจักพุยเท่านั้นเดี๋ยวนี้
จักแล้ว
สามพุยนึงจัก
แม่นแล้ววะ
พุยละร้อยได้สิให้นะ
โดย
ได้จักพุย
โอ้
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 <laughs> โอ้ยมาแต่เช้าอยู่บ่ซะ
ตั้งแต่ดึกพู้นแหละ
ก็ โอ้บ่ได้ดึกปานใดแหล้ว
<laughs>
เห็นว่าแต่ว่าบ่ว่าแต่ดึกก็ได้ หนาว
มาลินมาลิน
แต่แต่คนทวิตพุ่นบ่
โดย
อืมแต่เที่ยวทวิตเลยอ่าจนว่าบ่ได้นับรถไถเพิ่นมาแต่ไส
มาแต่ตัดอ้อยแล้วบ่
มาแต่สวนอ้อย
เออผัวน้องอ้วนบ่เนาะ
บ่แม่น
บ่แม่นบ่ <laughs> อาก็คือมีรางวัลให้อ่าคนละห้าร้อยบาทเด้อ
โดย
แต่ว่าอ้ายเจ้านี่บ่ฮู้ว่าเลาไปไสอ้าแม่ตู้เลาหาอันแบกอันนั้นไปไสน่ะ
โดย
ไปส่ง
เจ้าสิไปสอนกับไผเลาไปส่งบ่จัก
มันเราไปส่งบ่
อืมอันนี้น่ะให้อ้ายเจ้าห้าร้อยแล้วก็ให้เจ้าห้าร้อยเด้อลูกเด้อเพราะว่าแม่บ่มีเงินอ่าไปห้าร้อย
โดย โดย ขอบใจ
โดยอันลูกสาวนี่สิเอาอยู่บ่นี่ฮะใช้บ่เป็นบ่จักอันนี้บ่
เป็นเป็นไทน้อยแล้ว
<laughs> บ่เป็นใช้น้อย
แม่
อ๋อโต้มันน้อยบ่อยากเอาบ่จักซะอือ
น้อยก็เอา
<laughs> น้อยเก้า
<laughs> อ่ะซะแล้วโดยเป็นน้ำจิตน้ำใจของทางของทางพระอาจารย์เพิ่นเด้อลูกเด้อ
อืม
ที่ว่าซุเจ้านี่เอ่อช่วยกันไปอ่าตักน้ำมาให้เพิ่นทางน้ำสร้างเรือนน้องมวยอืมเป็นจั่งใดพากันได้เด้
ดีใจ
<laughs> เห็นรางวัลเนาะ
โดย
อ่าบ่บ่ว่าไผได้พี่น้องเอ้ยเนาะเด็กน้อยเพิ่นมีอ่าเฮาเฮ็ดแบบนี้มีอ่าของขวัญมีรางวัลให้ก็โอ้ยเทื่อหน้าก็แฮ่งไวกว่านี้เนาะ
โดย
<laughs> มีกำลังใจเด้เนาะอ่ะขอบคุญขอบคุณทางพระอาจารย์เพิ่นแหน่เด้อ
โดย ขอบบุญขอบคุณทางพระอาจารย์เด้อที่สุด สุดสวยเข้ามา ที่
ว่าหยังเด้บัดนี้ตื่นเต้นจนเว้าบ่ออก
<laughs> ขอบุญขอบคุณทางพระอาจารย์เด้อที่สุดเพื่อเข้ามา ขอให้สุขภาพแข็งแรง คำเจ็บบ่ได้คำไข้บ่ให้มี เฮ็ดภารกิจใดขอสำเร็จเด้อ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานตลอดปีและและตลอดไปเด้อ สาธุ
สาธุพี่น้องเอ้ยอ้าน้องปลาคือบ่ปะเฮ้อน้องปลาคือบ่เว้าแน่ฮะ
โดยก็ขอขอบคุญขอบคุณทางพระอาจารย์เนาะที่อันน่าให้เงินที่ลูกมาช่วยเอื้อยหมวยเพิ่นก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้เพิ่นเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน อยู่ไสก็ขอให้มีแต่คนนับถือหน้าถือตาเด้อสา
สาธุพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอ่าเอ้าแมวไปทางใดบัดนี้เพราะว่าเพิ่นก็ชดช่วย
โดย
อ่าน้องมวยมาตลอดเนาะแล้วก็มีซอยน้องปลามานำแน่
โดย
โดย
อ่าเพิ่นเห็นเพิ่นว่าอ้าวน้องปลามาซอยพากันเปียกเปี้ยเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าขนน้ำเนาะเพื่อสิพอสิบกว่าพุย
โดย
โดย
หากยังไคท่อเฮาบ่ได้หาบเนาะ
เอาหาบ
ถ้าว่า
โดย
หนักกว่านี้
แม่นโอ้ถ้าหาบบ่ไหวเด้ผู้บ่แม่นใกล้
โดย
โอ้ ขนาดข้อยหาบน้ำรดผักข้อยยังอันนั้นเลย เจ็บเอว <laughs> หาบน้ำเพื่อสิพอ
อ้าว
นี่ข้อยบ่ให้พู้นบ่
ยุ่มยุ่มลำก๊อกบ่
บ่ ตักเอาแต่มันน่ะรด
ตัก
ตักน้ำน้อง
เพื่อมันสิแล้ว
อืมเอาหาบเนาะอืมหาบโอ้เพื่อสิพอก็บ่แม่นง่ายเดะอืมคือว่ามื้อใดสะน้องเตี้ยสิมาน่ะ
บุญบ้าน
บุญนำบ้าน
เนาะ
อืมมาแล้วเพิ่นไปอีกบ่
ก็ยังบ่รู้นำเพิ่น
คันว่าเพิ่นไปเจ้าสิไปนำบ่บัดนี้
ก็ท่าเบิ่งก่อนหั้นแหล้ว ข้อยก็ยังบ่รู้ <laughs>
<laughs> เออฟังไปเรื่อยๆอืม
แม่ข้อยบินข้อยก็ไปหั้นแหละ
เด้อถ้ามิ่งบ่
นำไปนำมาหั้นแหละ
โดย
เออ
อยากไป ไม้เทื่อหน้าสิไปนำ
เด้อ
โอ้เอื้อยหัวเจ้าสิไปปะเมีย
ไปไสพ่อเราบ่ได้อยู่
<laughs>
อ้ายเราก็สิไป เราก็ได้อยู่เรือน
มันอ้ายพิงสิไปแล้ว
เดี๋ยวอีกโดนเพิ่นน่ะ อันน่ะ ท่าเอา
เพิ่น
อืม
ต้อย
สิขึ้นนั่นเพิ่นขึ้น้เวียงเด้
โอ อ้าวน้องต้อยก็ไปนำกันบ่
ไปนำเดียว
โอ้แล้วมื้อใดซุเพิ่นไปบัดนี้
ยังบ่รู้นำเพิ่น
เขาว่าท่าเบิ่งก่อนเพิ่นว่า เพราะว่าไปเฮ็ดหว่างเก่างานเก็บเด้ เพิ่นอยากย้ายเพิ่นไปสบายเฮ็ดหว่างใหม่เลย
อืมพังหักพังไปเรื่อยๆที่แน่ๆคือได้ไปเนาะ
โดย
อันน่ะรถมามื้อเช้านี้จุเจ้าบ่ได้ตื่นบ่หึ
อืม ตื่นแล้ว
ข้อยก็งงอยู่เดะ เพราะว่าเพิ่นผู้จอดอยู่เรือน
บ่
<coughs> จอดอยู่
แม่น้ำหวานนะ ข้อยกำลังสิขึ้นไปส่งแนวกินให้แม่ตู้
เออ บ่
แล้วได้ยินซะน้าสะใภ้ข้อยหาเอิ้น เขาเลยว่าได้สิอันนั้น อาเอ้ยว่ะ รถเข้ามาหาเดี๋ยวนี้บ่แม่นแต่ว่ามาหาเอื้อยหมวยพุ่นละว่าแต่ว่า
<laughs> เอออันว่าเอ้าทีแรกเนาะเพิ่นโทรมาเพิ่นบอกว่าเฮือนอยู่ไสว่าซั่นอ้าวข้อยว่าเจ้าอยู่ไสอยู่นาแพรกแล้วเพิ่นว่า
อืม
อยู่อ่าอิหยังอยู่ใกล้สวนอ้อยว่าซั่นน่ะเนาะอยู่หั่นเนาะ
อืม โดย
เนาะ
ข้อยเลยว่าอ้าวเฮือนใกล้เฮือนน้องอันต้าแล้ววะข้อยว่าข้อยเลยว่ายับไปอีกเด้อว่ามิดสม้อยเพิ่นน่ะแล้วเพิ่นว่าเห็นอยู่บ่อนเฮือนหลังหนึงเพิ่นน่ะเฮือนปลูกใหม่นี่เพิ่นว่าข้อยว่าเฮือนแม่น้องน้ำหวานให้ถามได้ไปเฮือนน้องปลาว่ะ <laughs> เออน้อง
อืม <chuckles> เดี๋ยวเพิ่นก็ค่อยท่าเบิ่งโดน อยู่นั่งท่าบัดนี้
อืมน้องปลาแล้วสิงงเนาะ
เราก็งงเลยตัว อ้าว แต่ว่าอยู่ดีๆก็มาหาเรา มาหาเราอิหยังแต่ว่า
ไล่หยังเด้บัดนี้บ่
<chuckles>
เออ อิหยังอีกเด้แต่ว่า
เออ
แล้วก็บริษัททุกมื้อ เออ ทางน้ำสร้างเรือนเอื้อยหมวยเนาะ แต่ว่ามื้อนี้
เออแม่นๆเพราะว่า <coughs> คิดว่าสิมาเซอร์ไพรส์น้องหมวย คิดว่าสิบ่พาโทรบอก
อืม
ผัดย้านบ่มีผู้ตักน้ำ
เลย
มันสิช้า
<chuckles>
<laughs> ย้านว่าอ้าวถ้าว่าเรามาเซอร์ไพรส์บัดเดียวเนาะเผื่อเราสิได้ตักน้ำมันก็สวย
โดย
มันก็สิค่ำกว่านี้หั้นนะ
โดย
อันนี้ เอ่อ เราก็เลยเอ่อโทรมาบอกน้องหมวยก่อน แต่ว่าบอกน้องหมวยแบบว่าไปเฮือนน้องปลาเด้อว่ะ
โดย
หั้นนะ
เราก็งงเติบ เราก็
<laughs>
กว่าสิคิดออกก็พอแรง
เอ้าเฮือนข้อยคือว่ามีถังแล้วบ่
แม่นแหละ บัดนั้นได้ยินนายสุภาพว่าแม่แก้วได้โทรมา
<laughs>
โอ้ เขาว่าแม่แก้วโทรมาแล้วเห็นแต่หลังเดียวแต่ว่ามื้อนี้ทางน้ำสร้างหั้นแต่ว่า
<laughs> เออ ว่า เอาแบบคันสิบอกว่าเฮือนน้องหมวยย้านว่าเพิ่นบ่รู้หั้นนะเพิ่นก็รู้อยู่ว่าคันเราเว้าแถวนี้
อืม
เพิ่นก็บ่เคยมาเด้อ เพิ่น เพิ่นว่าหั้นแหละ
เพิ่นเพิ่นมาครั้งแรกเพิ่นว่า
หาก็มาครั้งแรกเรือนอ้ายหมวยเลย
บ่แบบว่าอั่นคันเราบอกคือหมู่เฮือนแม่น้องน้ำหวานว่าเฮือนน้องหมวยสิก็รู้อยู่บ่
อยู่กันแล้ว
ก็บ่รู้นำเพิ่นนั่นแหละเนาะ
ย้านว่าอยู่บ้านนี่บ่ได้เอิ้นชื่อหมวยสิ
เอิ้น
โอ
เอิ้น
รู้
้
ก็แบบบ่มักเอิ้นนั่นน่ะ บ่ได้เอิ้นชื่อหลายนะ ส่วนหลายก็เอิ้นแบบชื่อหลอกชื่อเล่นเพิ่นมันหลายชื่อหั้นนะนี่
เอิ้นชื่อ
โอ
ค่ะ
้อันนั้นน่ะแม่จังว่าหึสิบอกเฮือนน้องหมวยบ่
บัดชื่อ
วะ
บ่รู้ดอกทางนี้ชื่อหมวย
ชื่อหมวย แม่นเพิ่นรู้ทาง
อืม
รู้
นี้
ก็เลยบอกว่าเฮือนน้องปลาว่ะแต่ว่าบ่แม่นเฮือนน้องปลาไปเฮือนน้องปลานำชื่อทางเหนือว่ะเฮือนน้องหมวยชื่อทางใต้ว่ะไปถามเด้อว่ะ <laughs> พอดี
เพิ่นมาเห็นเพิ่นไต่ตาเหลียวแล้วเพิ่นก็อันน่ะ เพิ่นก็เข้ามาเลย
เราแล้วแหละรถเมล์เขาก่อน <laughs>
อืม ได้ยินอยู่เพิ่นว่าว่าอ่าพวมโทรสายว่านางๆว่าพาเพิ่นไปเฮือนลูกปลาน้องปลาแหน่ว่าซั่น
อืม
เฮ้อว่ะไปน้องปลาสิงงผู้หนึ่งแน่ว่ะ <laughs> เออพี่น้องเอ้ยเนาะที่แท้แม่นอ่ามาเฮือนน้องมวยแหละแต่ว่าเราบอกช่างบัดย้านว่าเพิ่นบ่รู้เนาะ
อือ
คันเฮือนน้องปลานี่เพราะว่าอ่ามันลาวน้องปลาก็เป็นคนอันดังผู้หนึ่ง
โดย
ก็ย้านว่ารู้หั้นนะ
แม่น
คนอาจสิรู้หลายเนาะ
โดย
เฮือนไผว่าเฮือนน้องปลาแห <laughs> ดาราดังมาจักเนาะน้องมวย
โดย
เอ
พอดีคือดังแมบหั้นแหละ
อ <laughs> เออดังอีหลีได
อือ
เออได้ยินข่าวว่ามีบุญได้เงินได้บัดนี้
โอ้ย ถ้าเบิ่งแม่เอ้ยว่าสิได้ไปหรือบ่
สิได้ไปอยู่บ่แหละ
อือ บ่รู้
ก็ย้านบ่ได้ไปหลายๆไอ้เตี้ยบ่อยู่เนาะไอ้ติ๊กก็บ่อยู่ย้านพ่อตู้บ่ให้ขี่รถ
โดย มีแต่ไป ไปลองเว้นเอา
แม่น
เอาบ่ได้แล้ว
น้องปลานี่
ถ้ากลางคืนเขาอ้ายต้อยไปก็ได้ไปบ่ได้เราก็ได้
เออ
<laughs>
<laughs> สิได้ไปนำแม่ต้อยบ่
แม่นนะ เพราะอ้ายต้อยเพิ่นก็มีรถเด้
อืม แบบว่าคันไปคนเดียวบัดพ่อตู้บัดบ่ให้ไปเนาะ
แม่นแล้ว
แม่นความลาวอยู่ใดเราเป็นห่วงเนาะ
อืม
บ่แม่นว่าเพิ่นห้ามห้ามก็แม่น
อืม
ห้ามย้านลูกหลานไปย้าน
ย้านรถเสียแล้วข้อยหาบ่อย่างอื่น
อืมคนรถเสียเดือดบ่ทางนี้
บ่แม่เอ้ย ขนาด แบบในบ้านนี่ก็หลายคนเลยรถเสียได้เขาลัดเอาเลยได้
อืม เอาลัดเอาเลย
ลัดเอาเลย
โดย
แบบ
ลัดแม่นบ่ตีแล้วก็เอาไปเลยรถ
แบบว่าเราขี่ไปนี่เขาลัดนำทาง
แม่น
โดย
ก็เดี๋ยวว่าเราขี่ไปเราจอดแล้วเขาเอาไปบ่แม่น
บ่
บ่เลยเขาลัดเอาเลยนะกวักแล้วก็คันแม่นผู้ใดจอดแล้วเรียบร้อย
อื ม โอ้
ถ้าบ่แม่นหมู่ตัวเองแล้วบ่จอดก็อย่า
แบบ เอ้ามันบ่แม่นรถไทยเขาก็เอาแม่นบ่
เอาหมดแหละ
เอาหมด
อื
เพราะเขาอยากได้
ม บัดทางแม่พัดเป็นงานคันงานบุญใหญ่นี่ ต้องอ่าทางในเมืองนี่ ไปจอดไว้นี่ เขาหาเอาแต่รถแบบรถเว็บไทย
อืม
โดย
หากแต่ว่า
หากบ่มีลัดเดะ เขาลักเขาอั่นลักเอาในงานเลย
ในงานเขาก็ลักบางทีก็บางทีก็แบบว่าได้
โดย
อืม
งานแบบทางนี้แบบมีบางจอดรถ
โอ้ อันตรายเดะแบบนี้เนาะ
โดย
แม่นแล้วแต่สุข้อยไปแต่ละเทื่อพู้นแหละจอดอยู่เรือนหลังอาโตเคยรู้จักพู้นแหละ
ระวัง
จอดเรือนลุง
บ่คันเราจอดก็ยังนั่นอยู่เนาะย้านเพิ่นลัดนำทางเด้เนาะหมวย
โดย
ย้านแต่เพิ่นลัดนั่นแหละไปไสมาไสก็
ถ้าว่าลัดนำทางมันอันตรายเดะเนาะ คันว่าลัดแล้วก็เราลงแล้วก็บ่ตีใครอยู่เนาะ
โดย
ย้านถูกทั้งตีทั้งหยังหั้นติ
โดย
แม่นนะ
ตียังพอไหวแทงติเจ้าเป็นตาย้าน
อืม แม่อาย
<laughs>
<laughs> มันก็อันตรายด้วยเนาะเพราะว่าทางเข้ามันก็อยากเปลี่ยวแน่
โดย โดย
ทางเข้ามาบ้านนี่เนาะ
โดย
เรือนสองสามหลัง ถ้าว่าสมมุติมานี่พัดมันเป็นป่าอีกหน่อยหนึ่ง เข้า
แม่น
โดย
มาหั้นว่าป่าอ้อยเนาะ
โดย
มันก็ความเสี่ยงก็หลาย ก็ถ้าเป็นไปได้ก็บ่ให้ไปหั้นแหละกลางค่ำกลางคืน
โดย
ถ้าอยากไปก็ไปกลางวัน ไปดิ้นบุญดิ้นศีลหั้นนะเนาะ
โดย
ถ้าไปกลางคืนก็โอ้ย คือเว้าได้พี่น้องเอ้ย เสี่ยงความเสี่ยงมันหลาย หนึ่งย้านรถเหี่ยเนาะ
โดย
แบบ อ่า ไปกับกับสองก็เราก็เป็นผู้หญิงผู้หญิงบ่อยากไปกลางค่ำกลางคืน
โดย
ไปแซะๆซ้ำๆคือว่าซั่นซะ เพิ่นก็อยากห้ามแหน่ เพิ่นห้ามบ่แม่นว่าเพิ่นร้ายเดะ
โดย
ซุเจ้าอย่าคิดว่าเพิ่นร้ายเด้อ
โดย บ่คิดดอก
เพิ่นห้ามมีแต่คิดว่าโอ้ยเพิ่นร้ายเพิ่นห่วงเพิ่นห้ามหยังวะ เพิ่นบอกเรา
ดีแล้วเพิ่นห้ามเพิ่นท้วงมา
แม่น เพิ่นบอกความดี
โดย
อืม <laughs> เพิ่นบอกความดีพี่น้องเนาะ เพิ่นเป็นห่วงเราเพิ่นก็บอกสอนเป็นธรรมดา อา กลับมาบัดแฮ่งลมแฮ่งหนาวบัดนี้ อ่ะซะพี่น้องเอ้ยพูดคุยกับน้องปลาน้องหมวยเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละเนาะ
อืม
เพราะว่ามื้อนี้ก็มาเอาของรางวัลคนขยันให้ทางน้องปลาน้องหมวยแล้วก็พี่ชายของน้องหมวย คนละห้าร้อยบาทพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เงินจากพระอาจารย์เพิ่น ก่อนอื่นก็อ่ะสาวแก้วก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพระอาจารย์เด้อเนาะที่ช่วยครอบครัวของน้องหมวยมาโดยตลอด อ่า ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดปีและก็ตลอดไปเด้อเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยขอให้อายุมั่นขวัญยืน อ่าทางเฮาบ่มีหยังก็มีแต่คำอวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะลุงเนาะ
โดย
เป็นกำลังใจให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นให้เฮามาส่ำนี้ก็อ่าถือว่าเพิ่นมีบุญมีบุญคุณของเฮาเนาะ
โดย
โดยอ่ะไปได้แล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะโดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ไปได้เด้อโดยอ่ะสบายดีเด้
โดยสบายดี
อฮะพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าสาวแก้วก็อ่าเอารางวัลให้ทั้งน้องมวยน้องปลาแล้วก็พี่ชายของน้องมวยหรือว่าอ้ายน้องมวยนะพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าเพิ่นขนน้ำมาเฮ็ดอ่ะปูพี่น้องเอ้ยทางสร้างก๊อกเนาะโดยรางวัลคนขยันพี่น้องเอ้ยโดยอ่าทางเฮาก็อ่าเป็นสะพานบุญให้ทางพระอาจารย์เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อเนาะขอบคุญขอบคุณเป็นอย่างสูงพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามารับชมช่องสแกนแต่ต้นจนว่าจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีอยู่ดีมีแฮงเด้อ